สวัสดีครับทุกเอายังไม่เริ่มเลยเนี่ยยังไม่เริ่มเอาเริ่มแล้วอ่ะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อ อี พี สองนะครับทุกคนหลังจากที่ค้างไว้มา เพราะว่าด่านนี้โอ้โหรู้สึกว่าจะยาวเหลือเกิน ไม่ใช่ยาวหรอกพ่อช้า อ่ะ save กัน ต่อกันเลยครับทุกคนหลังจากที่เราซื้อสัตว์เลี้ยงมาแล้วนะครับเจ้าหมูกระทะของเรามา ไปต่อเลย จะตามพิกัดทันไหมเนี่ย ชุบปุ๊บเอ้ยแตกแล้วหมูรอฉันด้วย
บ้าบ้าหา
ดูหน้าตาเจ้าหมูน่ารักเหมือนกันนะครับ
บ้าหา
ครับ เอ้า
ตอนนี้พ่ออยู่ตามป่าช้ายัง
เอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว ดูชัดๆกัน จุดโดดตรงไหนเนี่ย ฮึบเอ้า วิ่งเลยนะทางนั้นนะเอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้ยมันก็ง่ายๆเองเอ้า เจ้าหมู สงสารเจ้าหมูอะ เจ้าหมูต้องคอยวิ่งกลับมา <laughs> ไปทุกคน โดดขึ้นต้นไม้มาเลยเจ้าหมูน้อยของฉัน ฉันนี่มีพิกัดคุยคุยกับหมูนี่แหละวันนี้ เอ้ยเดี๋ยวตกน้ำโอ้ย พอจะแตกทุกด่านไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหแตกทุกด่านเลยนะเนี่ยทุกคน ชุบ ใครเล่นไม่เก่งไม่ต้องน้อยใจนะครับดูนี่ดูพ่อเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> เราจะรู้ว่าตัวเองเล่นเก่งนะครับถ้าถ้าดูพ่อเล่นเนี่ย เอ้ยมีคนกากกว่านี้ไหม มีคนกากกว่านี้อีกไหม เฮ้ยชุบไปครับทุกคนดูโอ้โห แมปก็สวยเหมือนกันนะครับ
เราไปเขียนโอปี
ด่านนี้เพราะว่าแมปสวยดีนะครับทุกคน พี่กัดเป็นเซียบ obby นะครับ โอ้โห ชุบ
แต่ว่าเขียนโอปีนี้ตายทุกด่าน
ชุบ <laughs> ฮึบ อะไรเนี่ยขนมเบื้องเลยไม่ใช่ขนมเบื้องนี่มันกระเบื้องชัดๆเลยแหละเนี่ยอึ๊บ เฮ้ยชุบ เอ้า พ่อขอโทษเจ้าหมูโอ้ไม่น่าพาเจ้าหมูตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยทุกคน ไป ไม่ยากมันง่ายๆแต่ทำไมเราทำให้มันยากกว่าเนี่ย จึ๊บ
แต่เจ้าแมว
จึ๊บโอเค มาเจ้าหมู เจ้าหมูน้อย เอ้า ไม่มารับเหรอ ต้องมารับสิมา ไปเลย let's go อึ๊บ เอ้าโดดแรงเกินไปบอกแล้ว ดูดีนะครับทุกคน จึ๊บ ง่ายๆแค่นี้ง่ายๆแค่นี้ทุกคนดูสิโอ้โห
พ่อครับ
ครับลูก
พ่ออยู่ตามบาช้ายัง
เขาเรียกว่าอะไรที่มันมีน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะ ด่านป่าช้าเหรอ
ใช่
อ๋อพี่กัดบอกว่าเรียกด่านนี้ว่าด่านป่าช้านะครับ พ่อก็ไม่รู้ โอ้โหทุกคน กลัวตกจังเลยอ่ะ ก็ค่อยๆแค่ดืบอ่ะ กระดืบกระดืบกระดืบมานี่เอ้า โอ้โหแค่เดินอย่างเดียวก็เสียวพอแล้วนี่ยังมีให้กระโดดข้ามไอ้นี่เลยเนี่ย โอ้ โอ้ ตายแล้วทุกคน จะไม่เคยกลัวอะไรอย่างนี้หรอกนะ
ตายแล้วค้างไว้
เอ้า โอ้โหนิ้วสกินนิดเดียวเองอะ อะไรเนี่ยมา ไปต่อทุกคน นี่ไง ศักดิ์ศรีค้ำคอมาลายสิ้น ศักดิ์ศรี ไม่พี่กัดตายเหรอ สีค้ำคอมาลายสิ้น เอาละโอ้ยเสียวทุกคน โอ้ยหน้าจอแหลกๆว่ะ เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะ ด่านง่ายๆเนี่ยทำไมต้องทำให้มันยากด้วยฮะ เอ้ย ไป ไป มาพี่กัดมาสิอยู่ไหนฉันจะทันนายแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เอ้า แตกสักทีเนี่ย ไม่แตกนานแล้วไหมทุกคน นี่มันคือด่านเอ่อลูกเต๋าสีดำ หรือว่าขนมเปียกปูนกันแน่ เฮ้ยชุบ เฮ้ยอย่าอย่าไหลอย่าไหลโอ้ยเกือบแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไหลไหลไหลอึ๊บทุกคนตัวนี้เลยได้ไหมนะน่าจะได้นะ อึ๊บ โอ้โห คนเหลี่ยมเยอะเอ้ย คนไม่ได้เหลี่ยมเยอะแต่อันนี้มันเหลี่ยมเยอะเอ้ย
ใครเลือก
ลูกเต๋านี่ไงเต๋าสีดำนี่ไง เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ก็ดูมุมดีอยู่นะตกได้ไงวะเอ้ย ไม่ตกไงไม่ตกเอ้า เฮ้ยหัวร้อนแล้วนะเนี่ยทุกคนมา เอาน้ำมาใส่หัวพ่อหน่อยสิพี่กัด
อ้า
จะมาตายอะไรกับด่านง่ายๆอย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่อยากเออ มีหน้าล่ะทำไมใช้เวลานานเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> คนอื่นเขาเล่นแป๊บเดียวผ่านแค่นั้นแหละ อะไรเนี่ย นักแคสเกมสายกากนะครับทุกคน ทนดูไปก่อนนะทุกคน ถึงช้าเดี๋ยวเราก็ จะไปพาไปให้ถึงจุดหมายให้ได้นะครับวิ่งกระโดดกันเลยทีเดียวนี่ไงเย้ นายจะซื้อเอาไหม speed coin ม้วนความเร็วนี่ ราคาเจ็ดสิบเก้า Robux นะอ๋อไม่แล้วครับพอดีผมไม่มีตังค์ครับผมสายฟรีครับ อ๋อตรงนี้ก็มาครับทุกคนเป็นซิกแซกนะครับ อือหือ ซิกแซกซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวานะครับมีอะไรทำให้เราตายได้ไหมตรงนี้ไม่น่าจะมีนะทุกคน โอเค
พ่อคะตอนนี้ก็มีหมูกระทะเหมือนพ่อแล้ว
เฮ้ยการซื้อหมูกระทะเหรอเอ้า ตายทุกด่านจริงๆนะเราเนี่ยเฮ้ยเอ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากหมูกระทะเป็นแมวกระทะก่อน
เจ้าหมูอยากไปแล้วเนี่ย
เอะ
โดดยังไงทุกคนมันเอียงเอียงเหรอโดดเอียงเหรอ
อืม บ้าฮะ
เอ้า
บ้าฮะ
ครับลูก
พ่อได้แมวกระทะยัง
ไม่พ่อไม่ได้ซื้อแมวพ่อซื้อหมู โดดยังไงทุกคนโดดเอียงขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้เหรอ
มันซื้อได้สองอย่างเนี่ย
มีสองตัวได้เหรอ
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวนะพ่อมีอยู่สองร้อยสิบบาท
อืม อืม อืมเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยน เอ่อ
สัตว์เลี้ยงได้เหรอไป
เราเราสามารถเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ด้วย
ที่กบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้นะครับแต่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหม
ไม่คือเราต้องใช้เพชรเลย
อ๋อไม่ต้องใช้เพชรนะครับแต่เราสามารถเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงได้ไหนลองดูซิมาที่คำว่านี่นะครับแพทสัตว์เลี้ยงโอเค เดี๋ยวพ่อจะลองเป็นเจ้า อะไรดีวะทุกคน
บ้าฮะบ้าบ้าบ้าฮะบ้าฮะพี่อยู่ด่านน้ำตก
อุ้ยคนขึ้นไม่ได้ทุกคนอ๋อ
อืม อืมบ้าฮะพี่ก็อยู่ด่านน้ำตก
เดี๋ยวพ่อจะไม่ซื้อหรอกพ่อจะเก็บไว้ซื้อเคนกินเคนกินมันสองร้อย มา อันนี้มันค่ายทหารชัดๆเลยนะเนี่ยที่เราต้องปีนผ่านกำแพงอย่างนี้เนี่ยมันใช่เกม Roblox หรือว่าเกม Roblox ค่ายทหารกันแน่นี่นะ มา
เกมก็บอกให้ทหาร
นี่ไง
กันเนี่ย
ฮึบโอเคโอ้โห นี่แน่แตกซะ
อ้า
ฮึบ เอาโดดแรงเกินไปหรือเปล่าทุกคน ตรงนี้นะ โดดแรงเกิน จึ๊บ เอาทีอย่างนั้นแรงเกินทีอย่างนี้ค่อยไปมา มา มาทุกคน มาทุกคน ตามฉันมา ตามฉันมา โอเค
ป้าฮะ
ครับลูก
ฟังนี่ อี พี สามต้องมา
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ฮึบมา
ป้าฮะวันนี้ก็อยู่ด่าน ป่าหิน
โอ้พี่กัดบอกว่ามันไกลมันยาวนานมากนะครับด่านนี้ทุกคน มีหน้าแล้วมันถึงใช้คำว่าเวอร์ โอ้โห
เบอร์แปลว่าอะไร
โลกนี่ไง ดูสินี่ก็มาเยอะแยะแล้วนะเนี่ย world แปลว่าโลกไงพี่กัด Escape World Obby โอ้โห
แล้วแปลว่าอะไร
ก็แปลว่านี่แหละด่าน obby โลกนี่แหละโลกของ obby ที่ ยิ่งใหญ่ไง โอ้โหทุกคน นี่ก็ซัดไปเก้านาทีแล้วนะเนี่ย เก้านาทียังไม่ออกจากตรงนี้เลยอะ มา ถึงไหนก็ถึงกัน episode สามก็ episode สามใช่ไหม อี พี สามก็ อี พี สามสิ
บ้าฮะ
ครับลูก แล้วโดดยังไงนะเนี่ย อันนี้
บ้าบ้าฮะพี่กับแม่มันจะยาวเกินไปอ่ะ
พ่อก็ว่างั้นแหละลูก เอายังไงอะทุกคน
บ้าฮะ
ครับ
พี่ก็ว่า อี พี สิบหกต้องมา
โอ้โห ยังไงอะทุกคน โดดเหรอชึบโอเค กะจังหวะดีนะครับทุกคน มีจังหวะที่มันลอยมาหากันอยู่นะฮะ
อีพีหนึ่งร้อยยี่สิบต้องมา
เฮ้ยถึงไหมไม่ถึงโอ้ยหัวหลุดเลย
<laughs>
<laughs>
อุนจิอุนจิ
ไปทุกคน
ป้าครับเอิมบ้าบ้าครับด่านนี้มันอุนจิมาก
เดี๋ยวก่อนนะ ด่านไหนอีก
ด่านนี้ไง
เฮ้ยอ๋อ เฮ้ยมันยากอะไรตรงนี้เนี่ย เพื่อน เฮ้ยเพื่อนคนนั้นมาจากไหน เพื่อนคนนี้มาจากไหน เฮ้ยชุบเอ้ยไม่ถึง เอาเฮ้ยเพื่อนคนนั้นไปนู้นละ โอ้ยจริงมีเพื่อนไปด้วยนี่ยิ่งกดดันนะเนี่ยทุกคน ยิ่งกดดันใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห กดดันเราใหญ่เลย เฮ้ยชุบโอเค
บ้าครับพ่ออยู่ด่านไหน
เฮ้ยชุบ ข้ออยู่ด่านเขียวๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
หน่อยให้ดูหน่อย
เนี่ย เอาพี่กัสอืมเอาหน้าจอให้ดูทีเดียวแตกเลย
<laughs>
โอ้ย ทุกคน <laughs> คนที่เล่นด่านนี้ได้ต้องมีความพยายามระดับระดับไหนเนี่ย ระดับสิบเหรอ เอ้า ต้องมีความอดทนนะเนี่ยนะ เฮ้ย เฮ้ย มา เอา มา อันไหนดี โอเค มา ทุกคน มา ดูสิ โอ้โห อะไรเนี่ยทีนี้ สีแดงเหรอ โอ้สีแดงแตก ไม่ใช่ นายอย่าไปเสี่ยงอย่างนั้น นายรู้อยู่ว่าเป็นสีเขียวนะก็ต้องไปสีเขียวสิ นายจะไปสีแดงทำไมล่ะ เออ ก็ขอให้ไปสีเขียวนะ เย้ย โอ้โห ไม่ถึง ทุกคนนิดเดียว ไป เอ้า เดี๋ยวกันนะ ทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้ล่ะ ไปต่อ
อี พี
อี พี สามต้องมาแล้วล่ะทุกคน
อืม
สิบกว่านาทีแล้วอะ โอ้โห
อี พี หนึ่งพันต้องมา
โอ้ เอ้ยทำไมต้องเด้งหนึ่งดึงสองครั้งด้วยอะทุกคน โอ้พ่อเล่นนี่ตัวโกงไปเลยเลยนะครับทุกคนตัว ไม่ใช่ตัวโกงก็เรียกว่าอะไรนะ ตัวเอียงไปเลยอะเล่นตัวเอียงอะ
เออโอ้ย
เฮ้ยเล่นตัวเอียงไปเลยอะโอ้โห ฮ่า
นะคะ
ฮ่า โอ้ทุกคน
พรุ่งนี้ค่อยไปถ่ายกันแล้วกันนะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ค่อยไปถ่ายกันแล้วกันนะ
ใช่ไงโอ้ยแตกกันเลย โอ้โห เล่นยาวๆนี่มันก็เครียดเหมือนกันนะครับทุกคน ตอนแรกก็กะว่าเล่นด้วยความสนุกสนานนะ ตอนนี้รู้สึกว่า ความเครียดเริ่มจะขึ้นมาระดับเจ็ดแล้ว ใก<laughs> ล้ถึงระดับสิบแล้ว เอ้า ไม่
ว่า
ไม่
ว่าฮะ
ครับ
ตอนตอนนี้พ่ออยู่ด่านไหน
ด่านปีนน่ะ
ไหนให้ด้วย
อะไรอีกจะดูอะไรอีก นี่ไง
อ๋อด่านเก่าเลย
อะไรด่านเก่าคืออะไร
อืมคือด่านที่ยังอยู่ไง
อ๋อพี่กัสก็เล่นก่อนพ่อพี่กัสต้องผ่านมาแล้วสิ ทุกคนมา ทุกคนมา ทุกคน วันนี้ต้องจบแค่นี้นะครับ ทุกคน เดี๋ยวมาต่อ <laughs> อี พี สามนะครับ ด่านเดียว ด่านเดียวสาม อี พี วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อให้นะครับ สวัสดีครับ
โอ้ยติดอยู่ซอกกำแพง